มาแล้วครับรถด่วน 75 นะฮะ วันนี้ก็ล่าช้า 38 นาทีเลยนะฮะ ก็กำลังเข้าจอดเมืองพล 15:15 นาทีเนี่ยปกตินี่ต้องน่าจะผ่านบ้านแฮดแล้วนะตอนนี้ ตอนออกบัวใหญ่มาก็เห็นช้าแค่ 14 นาทีเองนะแต่ไม่รู้เป็นอะไรถึงช้า 38 นะ
โปรดทราบที่นี่สถานี เมืองพล ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
โปรดทราบขบวนรถจอดที่ในชานชาลาที่ 3 รถด่วนอิสลามขบวนที่ 75 รับส่งผู้โดยสารปลายทางสถานีหนองคาย มีโดยผู้โดยสารนำสิ่งของสัมภาระท่านขึ้นจัดหาที่นั่งให้เป็นที่เรียบร้อยครับ ขบวนรถที่นี้ออกจากสถานีเมืองพลรับส่งผู้โดยสารสถานีบ้านไผ่เป็นสถานีต่อไปครับ
พร้อมออกแล้ว
ห้ามสูบบุหรี่ภายในอาคารสถานี และบนขบวนรถ ท่านใดฝ่าฝืนต้องมีโทษตามกฎหมาย ขอบคุณค่ะ
ผู้โดยสารก็ลงเยอะอยู่นะวันนี้ 75 ที่เมืองพลนะ ถ้าช้าแล้วนี่ทำเวลาคืนยากนะ
โปรดทราบ ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางไปกับขบวนรถท้องถิ่น เลขที่ 432 ซึ่งเดินทางจากสถานีขอนแก่น ปลายทางสถานี ชุมทางแก่งคอย